สวัสดีครับรเด็กๆวันนี้เรากลับมาเรียนวิชาพักษากันอีกนะครับนนพักษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่ในกระดูกงอขา,าสะอาดรูจอกนะครับการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่เป็นการเคลื่อนไหวร่างกาย ต่างๆของร่างกายโดยไม่มีการเคลื่อนที่ส่วนใหญ่เป็นการเคลื่อนไหวทำกิจกรรมในขณะน,นั่งหรือยืนตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่การเคลื่อนไหวร่างกายในขณะอยู่กับที่เราลองมาทบทวนลองมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้า,นางนะครับ,บงแแ่ตัว การก้มตัวนะครับการวิ่งอยู่กับที่การยืนหมุนข้อเท้าการยืนก้มแตะสลับซ้ายขวาการก้มเงยศีรษะนะครับเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ครับการบริหารร่างกายการออกกำลังกายด้วยท่าทาง การเคลื่อนไหวส่วนต่างของร่างกายที่สามารถนําไปใช้อ,อกักปลุ่มร่างกายเพื่อ,อยืดและเตรียมความพร้อมของกล้ามเนื้อของการเล่นกีฬาเล่นเกมนะครับการบริหารร่างกายฝนฟื้นแนี้น,นี้เรามาดูในท่าแรกของวันนี้นะครับคือการบริหารไหลนรัของเราจะดูตามคลิปวิดีโอนะครับ เราจะเริ่มต้นโดยการยืนต่างขาต่างแขนต่างคลิปด,ดีโอครับลองไปดูกันนะครับแล้วหมุนไปด้านหน้าสครั้งครับเมื่อเราครบสิบครั้งนะครับดีการนับ เการบริหารเอวเด็กเราก็จะเริ่มต้นจากการยืนการขาประมาณหนึ่งช่วงไรหนะมือจับเอวนะครับดูตามคลวีดีโอตัวอย่างไปทางซ้ายก่อนสิบครั้งเมื่อครบเสร็จแล้วเราก็จะหมุนกลับอีกสิบครั้งนะครับทักษะตามคลิปวีดีโอตัวอย่างนัเนดะ็กควรจะช้านะครับไม่ต้องทำเร็วนะครับช้า ซ้ายสุดนั้นแล้วะมุนก็ทางขวาสุั้งเป็นการบริหารเอวของเราครับเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่ที่เราไปดูในท่าที่สามกันนะครับวันนี้นะครับการกระโดดตบใต้ขานะครับเรามาดูชิวีโอตัวอย่างเราจะเริ่มต้นในการกระโดดตบโดยใช้มือน,นั้นตบที่ใต้ขาของตนเองกระโดดด้วยเราไปดูชิวีโอตัวอย่าง ลักษณะนี้นะครับโน้มกระโดดูใต้ขาคนเดงน้ใต้ขานะครับเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับพี่นั่เป็นเด็กน้ำเช่อช้านะครับไม่ต้องรีบนะครับเรามาดูท่าต่อไปนะครับถ้านั่งเป็นรูปตัว V ีะ,ววะครับานั่งเป็นรูปตัว V นะรามาดูคลิปวิดีโอตัวอย่างนั่งแล้วก็เหยียดขาตึง มือจากที่ต้นขานะครับลักษณะแบบนีงง้นะครับก็เรายังเด็กอยู่เยังเล็กอยู่แต่ว็ค่อยฝึกไปเพื่อให้เราสามารถนำรุกตัวีได้นะครับอเด็กคำเด็กก็รัดเน,ในใจจายนครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเ็ดดเก้าสิบนมันแล้เด็กดก็ขอาเท้าลงครับรเสร็จในรูป นั่งรูปคือมีการข่นัร่างกายแบบอยุดที่ต่อไปนะครับถ้าต่อไปนะครับนั่งเวียนมือแตะปลายเท้าเราก็จะนั่งเ้ินมต้นโดยการนั่งการขาับบขาตึงมือเวียนแตะปลายเท้านะครับลักษณะนี้ ชาไม่ต้องรีบทำบริหารร่างกายนะนะเป็นการเคลื่นร่างกายอยู่กับที่อีกท่าหน,นึงครับนั่งเวียงมือแตะปลายเท้านะครับสําหรับวันนี้ก็มีทั้งหมดห้คลิปวดีโอรับให้เด็กไปฝึกกันนะครับกรนะหารร่างกายควรทำเป็นปนระจำนะครับโดยแต่ละท่า,ทานะเราจะทําประมาณ5-10ถึนั้นนะในแต่ละท่าเราควรเริ่มต้นจากช้าๆนะครับ แล้วค่อยเพิ่มความเร็วทำจำนวนครั้งน้อยแล้วก็เพิ่มจำนวนขึ้นนะครับจะทำให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงะคราะนั่นเด็กอย่าลืมไปหารร่างกายหรือออกกำลังกายด้วยนะครับเพื่อให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับเด็กอย่าลืมปฏิบัติตามคลิปวิดีโอนะครับที่ได้เรียนรู้ด้วยนะครับ เปเ็นการเสริมสร้างสุขภาพร่างกายของเราและยังเป็นการป้องก,กันโรคทำให้เรามีการเจ็บปวดได้ง่ายด้วยสำหรับวนี้ล้วก็ลาไปก่อนนะครับครับ